ในช่วงนี้ค่ะ อยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะคะ ได้รับฟังการแสดงเป็นการขับร้องเพลงประสานเสียง ในเพลงธงชาติและชุดมวยไทยผสมผสานกับดนตรีจากสถาบันราชปามิวสิกนะคะ โดยเฉพาะคำว่ามวยไทยค่ะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญยิ่งของไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลย ซึ่งเป็นที่นิยมไปทั่วโลกค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ น้องๆที่มาทำการแสดงในครั้งนี้นะคะ บอกว่าไม่ได้มาเฉยๆนะคะ เอารางวัลมาฝากคนไทยด้วย เพราะว่าล่าสุดนะคะ ได้ไปประกวดในการแข่งขัน World Call Games นะคะ ที่นิวซีแลนด์ ประเทศ นิวซีแลนด์นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และได้เหรียญทองแดงกลับมาฝากคนไทยด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงพื้นผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมายทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงอกสะบัด อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
เอ่ย ขึ้นชื่อว่ามวย มวยไทย นายขนมต้ม ลมข้าศึกได้ ด้วยแม่ไม้ มวยไทย
ยำยีคุณเจอมวยไทย
เกิดมาพร้อมกับมวยไทยจะอยู่ภาคไหนเตะเป็นทุกคน คนไทยไม่ว่าหญิงว่าชายต้องฝึก
แม่ไม้แม่ไม้มวยไทย ร่างกายมันจะแข็งแรงจะไม่มากำแพงจะไม่ไม้มวยไทย
บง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 ฮะ เฮีย บง
ออกเสาแหวกรัง
บงฮะ เฮีย เทียคำเศร้า ใครโดนจังจัง ก็ต้องหลับทุกราย
ฮ่าฮ่าไฮยะ ยอมเขาสุดแรง ตะเกียงหัวตา ข้าวเอวรัง ใครโดนจังจัง ฮ่าฮ่าไฮยะ
ใครโดนจังจังก็ต้องหลับทุกราย น้อยน้อยน้อยมวยไทย น้อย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  น้อยน้อยน้อยมวยไทย น้อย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 เฮียเฮ
Follow my blood, running in my vein. Elbow, fist, kicks, knee to the flex. Yes, the best self-defense. We fight with dignity. Strive fear to the enemy. Victory doesn't come very easily. Muay Thai is the best legacy. Let it be carried on continuously.
มวยไทย มวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย มวยไทย มวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย มวยไทย มวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย มวยไทย มวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย
ปัมปัมเตดัม
ตีตีตี
เฮยาเฮปัมปัมเตดัม
ศอกศอกศอก
เฮยาเฮปัมปัมเตดัม
ต่อยต่อยต่อย
เฮยาเฮปัมปัมเตดัม
คิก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 
มวยใจดีรักศักดิ์ศรีนิรันดร์ของไทย Smile Thailand Thailand แดง Smile Thailand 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 แดง Smile มวยไทย มวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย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 